เออ อีใบ มึงอะเชื่อเรื่องการระลึกชาติได้บ่วะ
ระลึกชาติได้ หมายความว่าจั่งใดวะ
ก็หมายความว่าคนเราอะเกิดมาแล้วแต่สามารถจำได้ว่าชาติที่แล้วอะเราเป็นลูกเต้าเหล่าไผ กูอะเคยได้ยินมาว่าแถวตำบลเราอะมีอยู่ผู้หนึ่ง
ใบ
ฮะ เมื่อกี้โตเอิ้นเอื้อยว่าหยังนะ
น้องเขารู้ได้จั่งใดว่ามึงอะชื่อใบ
ใบจำเพชรบ่ได้บ่
เพศใดอ่ะ
กะเพชรแฟนใบนั่นล่ะ แต่ก่อนเราเคยไปขุดปูนำกันอยู่เดะ
เฮ้ย นี่อีกจักหน่อยพวกเราก็จะอายุสามสิบห้ากันแล้วตัวนี้ จั่งแม่นไวคักเนาะมึงว่าบ่
เออน่า ถึงเราจะเฒ่าแต่เราก็ยังงามอยู่ เออ อีใบ มึงอะเชื่อเรื่องการระลึกชาติได้บ่วะ
ระลึกชาติได้ หมายความว่าจั่งใดวะ
ก็หมายความว่าคนเราอะเกิดมาแล้วแต่สามารถจำได้ว่าชาติที่แล้วอะเราเป็นลูกเต้าเหล่าไผ บ้านอยู่ไส แล้วก็จำได้ว่าเราเคยเฮ็ดหยังมาแหน่นั่นเด้
หาว่าไปหลายเถาะมันบ่มีไผดอกที่จะระลึกชาติได้น่ะ นอกจากสิมโนเท่านั้นล่ะ
เฮ้ย แต่มันมีอีหลีเดะมึง คนที่สามารถระลึกชาติได้อะ
ไผวะ
กูอะเคยได้ยินมาว่าแถวตำบลเราอะมีอยู่ผู้หนึ่งเป็นเด็กน้อยอายุสิบห้าปี ตั้งแต่น้อยน้อยอะพอน้องเขาเริ่มเว้าได้อะ เขาก็บอกมาเลยเดะมึงว่าชาติที่แล้วอะเขาเป็นลูกไผบ้านอยู่ไสอะ
มั่วละมั้ง
โอ๊ยบ่มั่วเด้อค่ะ เรื่องเนี่ยเขามีการตรวจสอบมาแล้ว เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน แล้วนอกจากน้องจะระลึกชาติได้แล้วอะ เขายังมีความสามารถพิเศษพร้อมเดะ สามารถดูดวงได้ว่าไผเป็นเนื้อคู่อีหลีบ่
มันแม่นขนาดนั้นเลยติ
อือ ถ้าบ่เชื่อมึงก็ไปพิสูจน์เบิ่งติล่ะ ว่าผู้บ่าวมึงที่คบอยู่อะ เขาเป็นเนื้อคู่มึงอีหลีบ่
เดี๋ยวอ้ายหาเวลาไปหาเด้อ เพราะช่วงเนี่ยอ้ายต้องไปสอนนักเรียนทุกมื้อเลยอะ อืม ถ้ามื้อใดว่างอะ เราไปเบิ่งหนังกันเนาะ
เจ้าของคุยกับไผอ่ะ
อ๋ออ๋อ พอดีเขาคุยกับหมู่อ่ะ พอดีว่ามีธุระนิดหน่อย แต่บ่มีหยังแล้วบ่แต่เจ้าของอ่ะ ไปไสมา
อ๋อ พอดีว่าเขาไปซื้อยาสีฟันมาน่ะ หลอดเก่ามันเบิด อ่านี่
พอดีเลยอ่ะ เขาจะลงไปอาบน้ำอยู่พอดี
ฮัลโหลไอ้นนท์ เมื่อกี้อะเป็นหยังคือวางสาย ตกลงว่ามื้อใดไอ้นนท์สิออกมาหาน้ำตาลอีกอะ
น่าจะบ้านหลังนี้แหละกูว่า แล้วเป็นหยังอยู่ดีๆมึงคือให้กูพามาดูดวงอะ
บ่มีหยังดอก กูก็แค่อยากรู้น่ะ ว่ากูกับนนท์แม่นเนื้อคู่กันอีหลีบ่ก็แค่นั้น
เว้าแบบเนี้ยแสดงว่ามึงบ่ได้มั่นใจในตัวผู้บ่าวมึงเลยแม่นบ่ แต่กูว่ามึงก็คิดถูกแล้วล่ะที่มาดูดวง เพราะถ้าบ่แม่นเนื้อคู่กันอีหลีมึงจะได้บ่ต้องเสียเวลาเปล่าๆแต่ว่ากูบอกไว้ก่อนเลยเด้อว่าคนเนี่ยเขาของแท้เพราะกูอะเคยได้ยินมาว่าแค่น้องเขาอะเห็นหน้ามึงอะเขาก็รู้ฮอดอดีตแล้วก็อนาคตมึงเลยว่ามันจะเป็นจั่งใดต่อ
อืม แบบนี้ล่ะ กูมักแฮง
คัซั้นเราเข้าไปเลยดีกว่าปะ หวัดดีจ้า
เอ้า มาหยังกันน้อ
อันนี้แม่นแม่ของน้องเติ้นบ่จ้า
แม่นจ้ะลูก มาดูดวงบ่
จ้าแม่
ท่าจักคราวเด้อ แม่สิไปเอิ้นน้องมาให้
อีใบ มึงตื่นเต้นบ่กูคือตื่นเต้นแท้กูอยากจะรู้ว่ามันจะแม่นคือจั่งเขาว่าอีหลีบ่
ตอนแรกน่ะ กูก็บ่ได้ตื่นเต้นดอก แต่พอมึงบิ่วนี่ล่ะ กูก็เลยเริ่มตื่นเต้นเลยนี่
น้องมาแล้วจ้า พากันตามสบายเลยเด้อ
ใบ
ฮะ เมื่อกี้โตเอิ้นเอื้อยว่าหยังนะ
ใบแม่นบ่นี่
อุ๊ยกูขนลุกเลยอะ น้องเขารู้ได้จั่งใดว่ามึงอะชื่อใบ
ใบจำเพชรบ่ได้บ่
เพชรใดวะ มึงรู้จักน้องเขาอยู่ติ
เพศใดอ่ะ
ก็เพชรแฟนใบนั่นล่ะ แต่ก่อนเราเคยไปขุดปูนำกันอยู่เดะ
เจ้าของ คุณลงไปลึกๆเลย ปูนาช่วงนี้นะมันอยู่ลึก
เจ้าของนึกออกไปว่าปูเนี่ยเราสิไปเฮ็ดอิหยังกิน
อืม เฮาเอาไปเฮ็ดออปูกินบ่ล่ะ เดี๋ยวเขาจะให้แม่เฮ็ดสู่กิน
อืม เขากำลังอยากกินอยู่พอดีเลย เมื่อยจักหน่อยเด้อเป็นผู้สาวเขา เขามันจนบ่มีเงินพาเจ้าของไปกินแนวดีดีคือคนอื่น
บ่เป็นหยังดอก เขาน่ะบ่ได้เมื่อยเลย สิรวยสิจนเฮาก็มีความสุขได้คือเก่านั่นล่ะ เว้าปานบ้านเขารวยหลาย เฮาสองคนน่ะก็บ่ต่างกันดอก
เขารักเจ้าของเด้อ
เขาก็ฮักเจ้าของคือกัน
เพชรใดวะใบ กูงงไปเบิดแล้วเนี่ยไผคือเพชร
เพชรคือผู้บ่าวเก่ากูน่ะ ผู้บ่าวคนแรกเลย คบกันตั้งแต่อายุสิบห้า แต่ก็คบกันได้บ่โดน เพชรก็เกิดอุบัติเหตุจมน้ำตาย
อุ๊ยแบบนี้ก็หมายความว่า เพชรกับชาติมาเกิดเป็นน้องเติ้ลซันตี้
แม่นครับ
อุ๊ยขนลุกแล้วอ่ะโอ๊ย
บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้พ้อใบอีกเทื่อหนึ่ง
แล้วเราจะเชื่อโตได้จั่งใดว่าโตน่ะคือเพชรอีหลี
ใบสิให้เติ้นพิสูจน์แบบใดก็ว่ามาเลย
เขามีปานแดงอยู่หม้องใด
ใบมีปานแดงรูปหัวใจอยู่อกข้างซ้าย
เฮ้ยใบมึงมีป่านแดงรูปหัวใจอีหลี กูว่าแบบเนี้ยมันต้องชั่วแล้วล่ะมึงโอ๊ย
เพชร เพชร เขาคิดฮอดเพชรที่สุดเลย ตั้งแต่เพชรจากไปนะนี่ก็ยี่สิบปีแล้ว เขายังบ่เคยลืมเพชรเลย
เพชรก็คือกัน ที่เพชรบ่ตามหาใบ เพชรแค่บ่อยากรื้อฟื้นอดีต เพชรคิดว่าใบคงสิมีครอบครัวมีลูกไปแล้ว
โอ้ยบ่เลย อีใบน่ะ มันบ่มีลูกดอก มันมีแต่ผัวมันนั่นล่ะ แล้วที่สำคัญน่ะ
อีบีม
เออ กูบ่เว้าก็ได้ เออ มึงกับบอกน้องเขาไปติล่ะ ว่ามึงอ่ะจะมาดูดวงเรื่องหยัง
บ่ดีกว่า กูบ่อยากรู้แล้วอะ กูว่า กูตัดสินใจได้ละ
ฮะ มึงหมายความว่าจั่งใดอะ
เอาใบ เจ้าของไปไสมา
เขาไปดูดวงมาน่ะ
ดูดวง ดูดวงเรื่องหยังอะ
กะเรื่องของเฮาสองคนนั่นล่ะ พอดีว่าช่วงนี้ดวงเขาตกหมอดูบอกว่า นนท์กำลังแอบคุยกับคนอื่นอยู่ มันเป็นความจริงอีหลีติ
เออโอ้ย หมอดูมันก็คู่กับหมอเดานั่นล่ะเธอ ว่าแต่มันเป็นไผ คือกล้าเว้าใส่ร้ายป้ายสีได้ขนาดนี้แท้
บ่ต้องรู้ดอกว่าเป็นไผขอแค่ตอบมาว่าเป็นความจริงบ่ก็แค่นั้น
เออ เออ
ไส เขาขอเบิ่งโทรศัพท์แหน่ว่านนท์คุยกับไผอยู่
โอ้ยใบ อย่าไร้สาระได้บ่ มันบ่มีอิหยังดอก เขาทันได้คุยกับไผอยู่
ก็เอามาติล่ะนนท์
บ่ กูบ่ให้ กูยอมรับก็ได้วะก็มีคือคุยอยู่นั่นล่ะ มันสิเป็นหยัง
ฮึ ก็แค่นั้น ถ้าอยากมีคนอื่นน่ะก็คือบ่บอกกันดีๆเขาก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก แต่ก่อนที่จะไปคบกับคนอื่นน่ะเฮาสองคนก็จะต้องเลิกกันก่อน แล้วมื้อนี้น่ะเขาก็จะปล่อยให้นนท์น่ะไปเป็นอิสระก็แล้วกัน แล้วเรื่องของเฮาสองคนน่ะก็ให้มันจบลงส่ำนี้ล่ะ
ใบ ใบ แม่งเอ้ย ปักหมอดูห่านี่ อย่ากูหูเด้อเป็นไผน่ะ แม่งเอ้ย
หืมหอมสดชื่นบักคักเลย แปรงยามใดก็ฟินยามนั้น แตะปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บใช้ดีสมกับหาซื้อยากอยู่ดอก
อีใบ มึงคิดดีแล้วติ ที่มึงจะกลับไปคบกับผู้บ่าวเก่าในชาติที่แล้วของมึงอะ
กูบ่รู้นะ ว่าเติ้นน่ะจะยังฮักกูคือเก่าบ่ แต่สำหรับกูแล้วนะ ทุกอย่างกูยังคือเก่าอยู่ตลอด ต่อให้เวลามันจะผ่านไปแล้วยี่สิบปีก็ตาม
แต่ตอนเนี้ยอายุมึงกับน้องเขาห่างกันเลยเด้ มันจะไปกันรอดบ่วะ มึงอย่าลืมเด้อว่าตอนเนี้ย น้องเติ้นคือคนชาติใหม่ บ่แม่นบักเพชรผู้บ่าวเก่าในชาติที่แล้วของมึงอะ
กูรู้
เอ้า พากันมาหยังนี่
พอดีว่าหมู่เอื้อยน่ะเพิ่งเลิกกับผู้บ่าวก็เลยพามันมาหาคนดามใจอยู่แถวนี้ไง
อ๋อครับ
อืมแล้วน้องเติ้นโสดอยู่บ่ล่ะ
อ๋อ ผมยังโสดอยู่ครับ
เฮ้ยอีหลีติคะซั้นน่ะให้หมู่เอื้อยน่ะจีบแหน่เด้อเอื้อยน่ะเห็นมันมักจ่มว่ายังคิดฮอดผู้บ่าวเก่าอยู่ตลอดเลยอะ
บีม มึงเว้าเฮ็ดหยัง
ผมก็ยังรักและคิดฮอดใบคือเก่านั่นล่ะ บ่ว่าสิเกิดชาติใด ความรู้สึกผมก็บ่เคยจางหายไปเลย
อืมบ่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเรื่องแบบเนี้ยจะเกิดขึ้นจริงอีหลี คนหนึ่งตายไปเกิดใหม่แล้วก็ยังสามารถจำทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อีก แถมยังได้กลับมาพ้อกับคนฮักของเจ้าของที่เคยฮักอีกโอ๊ยโคตรน่าเหลือเชื่อเลยอะ
คาซัน เขาขอเอิ้นเติ้นว่าเพชรคือเก่าได้บ่
อืม ได้เลย
อ๋อ ที่แท้นะก็มาหลงบักเด็กน้อยนี่เอง ถึงว่าล่ะหาเรื่องเลิกกับกู
บักนนท์เลิกกันไปแล้วมึงก็จบไปติล่ะมึงจะนำมาอีกเฮ็ดหยัง
มันบ่เป็นเรื่องของมึง แล้วบักหน้าอ่อนนี่มึงเป็นไผวะ เบิ่งหน้าตาแล้วนะอายุก็คงบ่ถึงสิบห้าปีดอก มึงคิดสิคบกับสาวเฒ่าติหำ
เว้าหยังมึงก็ให้เกียรติใบแหน่ คนรักกันมันบ่เกี่ยวกับอายุดอก ที่สำคัญมึงจำกูบ่ได้อีหลีติบักนนท์
มึงเว้าเรื่องหยังนี่
ก็กูบักเพชรหมู่มึงไง คนที่มึงเคยกดหัวจมน้ำตายเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ตอนที่เล่นน้ำกัน มึงจำบ่ได้อีหลีติ
ฮะมึงเว้าเรื่องบ้าหยังของมึงนี่
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นฝีมือของนนท์นี่เอง ที่ให้เพชรต้องจมน้ำตาย
แม่น ฝีมือมันนั่นล่ะ เพชรบ่ได้ตายเองดอก แต่เรื่องเนี่ยบ่มีผู้ใดรู้เลย
บักหนาอ่อน มึงเป็นไผกันแน่ มึงก็หูเรื่องพวกนี้
กันเนี่ยคือบักเพชรที่ตายไปแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่ไง
กลับศาสตร์มาเกิด <laughs> ตลก พวกสูสามคนเนี่ยสู้เล่นหยังกันอยู่
เพราะกูเว้าเรื่องจริงเว้ยกับเพชรน่ะกลับชาติมาเกิดเป็นเด็กน้อยคนนี่แถมเขาอะยังสามารถระลึกชาติได้อีกพร้อมแถมยังจำเรื่องราวทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ในชาติที่แล้วพร้อมเว้ย
ต่อให้มึงระลึกศาสตร์ได้นั่นนะแล้วมันสิมีประโยชน์อิหยังวะในเมื่อเรื่องมันผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วสิมีไผมาเอาผิดกูได้กูถามมึงเนี่ย <laughs> และอีกอย่างนะซอยบ่ได้วะมึงอยากโง่เอง
บักเลวเอ้ย มึงเฮ็ดกับหมู่เจ้าของแบบนี้ได้จังใดวะ กูบ่น่าเสียเวลาคบกับมึงมาได้ตั้งโดนเลย ที่แท้ก็เป็นพ่อมึง ที่มาพาคนที่กูฮักไปน่ะ
แต่สุดท้ายนะ มึงก็ตกเป็นของกูแหละ แต่ถ้ามึงอยากกลับไปหามันนะ ก็เชิญเลย แล้วมึงจำไว้นะ กูก็มีเด็กใหม่ของกูแหละคือกัน
อืมหมักเลวเอ้ยมึงอะต้องถือบาปกรรมตามสนองแน่นอน
บาปกรรม บาปกรรม มันเป็นโตจังเลยวะ กูคือบอกเคยเห็น หรือมึงเคยเห็นวะ
<laughs> บาปกรรมมันกลับเป็นโตคือกูนี่ล่ะมึงจำหน้ากูไว้กูอะจะเป็นข้อสนองมึงเอง
อีบีม มึง
เป็นจังไดล่ะบาปกรรมอะมันทันตาเห็นบอ
ต่อจากนี้ไป สิบ่มีผู้ใดมาพรากเราไปได้อีกแล้ว เพชรสัญญา
อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่นเสมอ พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกันมีเพื่อนมีญาติพี่น้องพวกพ้องสายเลือดเดียวกันลูกอีสานอย่างพวกเขานั้น บ่มีวันลืมบ้านเกิด บัดนี้ โอ้โอ้ มาเด้อ